สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Channel Used Car นะคะวันนี้ Amy ยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้น้องเอมมี่อัปเดตสต็อก Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สิบแปด เข้าใหม่นะคะ หนึ่ง คัน คันด้านหน้านี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี นะคะ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินนะคะเลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะ กับราคาตั้งขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะได้เป็น Minor Change นะคะที่สำคัญเลยเลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสน โลเท่านั้นนะ ไมล์ใช้งานน้อยมากๆ ราคานะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมรับดอกเบี้ยไปเลยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรุ่นนี้นะใครสนใจนะคะสต็อกของเราตอนนี้ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะคะไม่จะเป็นรุ่นหน้าแบนนะคะ ถึง Minor Change ปัจจุบันเราก็มีเลยนะสำหรับใครสนใจนะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ก็สีบรอนซ์เงินเลยนะคะตัวไฟหน้านะคะไฟหน้า multi reflector นะคะ Minor Change นะคะ ปี สิบเจ็ด ขึ้นไปนะ จะมีตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะสี่ดวงด้วยกันด้านหน้า ไฟตัวนี้นะจะเปิดตลอดเวลานะคะ ขณะขับรถเลยค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวนะคะด้านหน้านะคิ้วโครเมียมนะคะสองเส้นเลยนะ โครเมียมเส้นบนเนี่ยคาดยาวตลอดหน้ารถเลย ค่อนข้างสวยงามนะคะ ตัวนะคะช่องดักลมนะคะ สีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงิน สวยงามมากๆ ตัวนี้ป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ผอพึ่ง ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้กันเลยนะคะสำหรับใครสนใจนะ แคปตัวนี้นะคะ ทักไลน์หาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะ ลิงก์ไลน์มีให้ด้านล่างนะคะ ในแคปชั่นหรือโทรมาได้ก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์ในแคปชั่นเรามีให้ค่ะสำหรับตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ โรงงานสี two-tone สภาพดีเลยนะคะแม็กสวยนะ น่าใช้แม็กเนี่ยสภาพก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ไม่กินถนนไม่กินฟุตบาทนะคะ สภาพดีมากๆ พร้อมยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ยางใหม่นะ สวยงาม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้อัลติสนะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สิบแปด ตัวนี้ออกป้ายแดง แปดแสน กว่านะคะ นะดอกเบี้ยของเราค่อนข้างถูกเลยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นะคะ ใครสนใจนะโทรมาสอบถามได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะ รุ่นที่ขายดีที่สุดในบริษัทเราเลยนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ รุ่นนี้นะภายในนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสามก้านทรงสปอร์ตนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ นี่ค่ะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบแปด กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ book service ต่างๆนะคะ ทุกอย่างมีให้ครบหมดเลยนะคะ ตัวด้านในนะคะ ก็พวงมาลัยเนี่ย multifunction หนังแท้นะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ ให้เรียบร้อยหมดเลยนะส่วนเครื่องเสียงนะคะคันนี้เป็นเครื่องเล่นนะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุนะคะแอร์อนาล็อกนะคะแอร์ manual ปรับมือ นะคะส่วนเกียร์นะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ ที่จุดบุหรี่นะคะหรือสะเสียบที่ชาร์จแบตได้เหมือนกันหมดเลยนะคะแก้ววางแก้วน้ำนะคะที่เบรกมือที่พักแขนนะคะภายในสวยงามนะคันนี้นะคะน่าใช้งานนะคอนโซลด้านหน้าสีดำตัดกับ สีเบจค่อนข้างสวยงามแอร์ทรงกลมนะคะปรับสามร้อยหกสิบองศานะกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะปุ่ม push start ค่ะ นะคะที่เปิดฝากระโปรงนะคะอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะตรงนี้เลยนะแล้วก็ที่เปิดฝาท้ายนะคะจะมีสองที่คือใต้เบาะคนขับกับตัวเปิดได้เลยที่ด้านหลังที่เปิดถังน้ำมัน ได้หมดเลยนะคะตัวนี้ สำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะเวลาขายดีเนี่ย นะรับซื้อกันเข้ามาไม่ทันเลยทีเดียวนะลูกค้าค่อนข้างให้ความสนใจกับรุ่น Altis ตัวนี้เยอะมากๆนะคะใครที่ชอบนะรีบเลยนะตัวนี้นะคะเบาะหนังสีเบจนะคะเบาะสภาพสวยเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะคะสภาพดีหลายคนถามว่านะคะรถพวกนี้เอามาจากไหนนะทำไมสต็อกค่อนข้างเยอะเลยบอกก่อนนะว่ารถพวกนี้รถปลดระวางนะคะหน่วยงานราชการนะคะปลดนะจากพวกธนาคารนะกรมสรรพากรสรรพสามิตนะธนาคารออมสินกสิกรนะเป็นรถประจำตำแหน่งนะคะรถพวกนี้ปลดระวางมานะคะสภาพก็ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับใครที่สนใจรถพวกนี้นะคะใครที่ศึกษาข้อมูลเนี่ยบอกเลยว่ารถพวกนี้นะดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะเข้าศูนย์ทุกระยะเข้าศูนย์เช็คห้างทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ รีบเลย นะตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะคะ นะคะไม่เคยติดตั้งแก๊สค่ะตัวนี้น้ำมันล้วนๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะรีบเลยนะตัวนี้สวยงามแน่นอนนะคะ ตัวนี้เรามีถุงหุ้มมือแม่แรงยางอะไหล่ให้กับลูกค้าครบหมดนะคะยางอะไหล่เนี่ยเราถอดเก็บไว้นะคะตัวซีลทางมะพร้าวนะคะสีไข่เดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยนะคะก็ค่อนข้างเดิมทุกจุดนะรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยแต้มจุดนะคะรอยน็อตต่างๆทุกอย่างสวยงามหมดเลยนะคะลูกค้าอยู่แถวนี้ละแวกนี้นะคะสามารถเอาช่างนะมาดูได้เลยที่บริษัทเรานะคะมาเช็ครถได้เลยหรือเอารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ น็อตนะคะฝาท้ายไม่มีการขยับนะไม่เคยมีการชนจากด้านท้ายนะคะสภาพสวยงามไร้ริ้วรอยเลยนะตัวนี้เม็ดอาร์คนะคะด้านท้ายสวยงามนะรถไม่เคยมีตำหนินะคะรับประกันเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ตัดต่อตัดแต่งรับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันนะคะในบริษัทเราเลยนะคะจัดยอดได้เต็มทุกคันต่างจังหวัดทุกจังหวัดออกรถได้นะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะตัวไฟท้ายตัวนี้นะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี สวยมากๆนะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยค่ะ นะโครเมียมต่างๆตัวตัวหนังสืออักษรเนี่ยโครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะมีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดด้วยกัน อ่าช่องเติมถังน้ำมันนะคะก็นี่เลย อี แปดห้า นะคะรอรับเรียบร้อยนะคะเก้าหนึ่งเก้าห้า สวยงามมากๆค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวรอด้านหลังนะคะเราส่งเก็บงานปรับสภาพนะคะ ก็สภาพเนี่ยสวยงามนะจากภายนอกภายในพร้อมใช้สุดๆใครสนใจนะคะจองกันเข้ามาได้เลยนะคะจองก่อนได้ก่อนแน่นอนนะรถรุ่นนี้นะมีจำนวนจำกัดสภาพสวยๆนะรถมาไวขายไวแน่นอนเซลล์ของเรามีสี่สิบคนนะคะบอกเลยว่า มาไวไปไวคิดเยอะแม้แต่วันเดียวไม่ทันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะแต้มสีโรงงานก่อนเลยนะคะตัวแต้มสีโรงงานเนี่ยอยู่ครบทุกจุดนะคะสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวสีส้มมีหมดนะคะนี่ นะคะน็อตเบ้าโช้คสวยงามน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะสภาพดีมากๆรอยเม็ดอาร์คนะคะสวยงามทุกจุดเลยนะคะด้านในคันนี้ห้องเครื่องสวยสุดๆนะคะพวกตาปั๊มตรงคงตรงคานเนี่ยดีหมดเลยมีหมดนะคะ น็อตคานหน้าไม่เคยขยับนะคะคานหน้าเดิมๆโรงงานนะมีตาปั๊มเลขสามนะคะตัวนี้เนี่ยเดิมโรงงานแน่นอนนะ นะคะ นี่นะคะสวยงามนะไฟนงไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะไฟหน้าเดิมๆเลยนะมีสัญลักษณ์นะคะ ติดตั้งจากศูนย์เนี่ยพวกเนี้ยนะคะมีโลโก้ตัวอักษรบอกนะคะเดิมโรงงานหมดเลยนะสำหรับใครที่ชอบนะคะรีบเลยนะตัวนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะปีหนึ่งแปด นะคะสติ๊กเกอร์ตามอกแผ่นกันความร้อนนะคะรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยซีลต่างๆทุกอย่างสวยงามหมดนะคะคันนี้ราคาดีด้วย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะภาษีพรบต่อให้ใหม่หนึ่งปีนะคะสำหรับรุ่นนี้นะใครสนใจนะคะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างในแคปชั่นนะคะรุ่นนี้นะ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะราคาตั้งขาย สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกับเลขไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น รีบเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลิงก์ไลน์ในแคปชั่นด้านล่างมีให้นะ หรืออยากมาชมรถตัวจริงมาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เก้าโมงเช้า หกโมงเย็นค่ะนะก่อนจากกันวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ